สวัสดีค่ะแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะสาขาหนึ่งนะคะ อยู่บนถนนเสรีไทยนะคะซอยเสรีไทย 68 แยก1ค่ะของวันนี้นะคะแพตตี้มีรถนะคะ อีกคันนะคะ มารีวิวให้ชมกันอีกนะคะ ให้พี่ๆ FC นะคะ ชมกันนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota นะคะ Revo 2.4 ตัว E นะคะ เป็น Pre-Runner นะคะ เป็นแคปค่ะ คันนี้มาพร้อมกับ Carry Boy นะคะ เป็นโฉมปี 2016 นะคะ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบๆรถกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ มาดูในส่วนของไฟกันนะคะ ตัวชุดโคมไฟนะคะ ไฟได้เป็น multi-reflector นะคะ สภาพนะคะ ไม่มีริ้วรอยนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ลูกค้า ในส่วนถัดมาของตัวกระจังหน้าคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ เป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ เดี๋ยวให้ชมไฟทั้งสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็ไฟสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีริ้วรอยรอยแตกนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เขามาพร้อมกับตัวสปอตไลท์นะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ตัวกันชนนะคะ กันชนหน้าสวยๆ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ถัดมาเรามาชมในส่วนของยางและแม็กกันนะคะ ยางและแม็กจะได้เป็นแม็กอันดรอยจากโรงงานนะคะ เดิมๆสวยๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเนาะ สภาพสวยๆ 90% นะคะ บอกเลยว่าเจ้าของเดิมก็คือรักษารถได้ดีเลยนะคะสำหรับยางนะคะ ยางคันนี้นะคะ จะได้ยางปี 2019 นะคะ ใช้ได้อีกยาวนานนะคะ สภาพยาง สวยๆกันเลยนะคะ จะ ได้แม็กกับยางขอบ 17 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัว กระจกมองข้างกันบ้างนะคะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ คันนี้จะได้เป็นโครเมียมแล้วนะคะ เพิ่มความปลอดภัยขึ้นมานะคะ เป็นตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวไฟเลี้ยวได้เป็น LED แล้วนะคะ ส่วนมือเปิดนะคะมือเปิดก็ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อยนะคะรอบคันเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะเป็นบันไดนะคะจากโรงงานนะคะ บันไดจากโรงงานเลยนะคะเป็นบันไดสีดำนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะมาดูกันค่ะ เป็น Prerunner นะคะสติกเกอร์ Prerunner นะส่วนไฟท้ายนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพสวยๆนะคะ 90% ไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยขีดข่วนนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะตัวมือเปิดนะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะไฟเบรกดวงที่3นะคะตรงฝาท้ายเลยนะคะ นะแล้วก็ ตรงแครี่บอยด้วยนะคะเพิ่มความปลอดภัยมาอีกระดับนะคะ ให้ดูกันสำหรับกันชนนะคะจะได้เป็นตัวโครเมียมแล้วก็ได้ตัว เซ็นเซอร์นะคะมาด้วยนะคะ2จุดนะคะ ในส่วนของเซ็นเซอร์หลังนะคะเราไปชมในส่วนของห้องโดยสารกันเลยนะคะ สำหรับห้องโดยสารคันนี้มาชมกันเลยนะคะ นะให้ดูด้านข้างนะคะ ด้านข้างแผงประตูนะคะ ตรงนี้นะคะจะได้เป็นหนังนะคะออกสี น้ำตาลส้มนะคะ ตัดกับตัว พลาสติกสีดำนะคะออกแบบมาได้สวยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเรามาดูในตัวของฟังก์ชันการปรับกระจกนะคะตัวนี้กระจกฝั่งคนขับนะคะจะได้เป็นออโต้นะคะ ล็อกอัตโนมัตินะคะ ตัว ปรับกระจกมองข้างเป็นออโต้นะคะพับเปิดไฟฟ้านะคะ เรามาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยกันบ้างนะคะ สำหรับพวงมาลัยจะได้เป็นมัลติฟังก์ชันแล้วนะคะ ควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ สำหรับ ตัวหน้าจอเรือนไมล์นะคะเดิมๆสวยๆนะคะจากโรงงานเลยนะคะ หน้าจอแท้เรือนไมล์แท้นะคะไม่มีการเปลี่ยนนะคะ นาฬิกานะคะ จากโรงงาน หน้าจอนะคะ เป็นจอ Android นะคะ 8.5 นิ้วเป็นระบบสัมผัสนะคะเชื่อมต่อ FM FM AUX USB Bluetooth ผ่านมือถือได้นะคะแอร์นะคะ เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะมาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ คอนโซลสวยๆนะคะเรามาชมในส่วนของเบาะกันเลยนะคะบอกเลยว่าเบาะนะคะเป็น two-tone นะคะได้สีดำกับตัวสีน้ำตาลอมส้มนะคะนะออกแบบมาสวยเลยนะคะตัดกันนะคะสำหรับเบาะนะคะเบาะเดิมๆนะคะสวยๆนะคะสภาพไม่มีรอยขาดรอยยุบเลยนะคะสภาพ 90% ว่าได้นะคะเนี่ยให้ชมกันเลยนะคะในส่วนของตัวแคปก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นะคะเบาะหลังนะคะ ตัวนี้หุ้มหนังนะคะแยกชิ้นเป็น2ชิ้น นะ ตัวกัน หลังคาข้างบนนะคะให้ดูกันนะคะสภาพเดิมๆสวยๆนะคะไม่มีคราบไม่มีริ้วรอยสะอาดสะอ้านนะคะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะคะ ชมภายในแล้วเดี๋ยวพัดพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะนะมาดูกันค่ะสำหรับตัวห้องเครื่องนะคะ เราไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ นะคะในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ค่ะในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะคะมาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ชมกันเลยนะคะเครื่องเดิมๆสวยๆนะคะลูกค้าไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะไม่มี รอยคราบสนิมเลยนะคะ เจ้าของเดิมนะคะรักษาได้ดีเลยนะคะบอกเลยว่ารถนะคะเราคัดเกรดคัดสรรมาไว้รอคุณลูกค้านะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหารถใช้งานอยู่นะคะแนะนำคันนี้เลยค่ะ ได้ไปถือว่าคุ้มเลยนะคะรถสภาพสวยๆนะคะ เดี๋ยว ให้ชมในส่วนของตัวคานกันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะคานนะคะมาดูกันค่ะ ให้ชมกันนะคะมอก.จากโรงงานนะคะ แผ่นเพจนะคะจากโรงงานนะคะ รอย มาร์กรอยเม็ดอาร์ตนะคะรอยน็อตยังไม่มีการขยับนะคะสำหรับคานนะคะเป็นคานแท้คานเดิมจากโรงงานของเราไม่มีการตัดต่อนะคะรถ เน้นสภาพโครงสร้างเดิมๆนะคะคัดเกรดมาไว้รอแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่มั่นใจนะคะสามารถเช็คประวัติรถคันนี้ได้นะคะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อในส่วนของตัวฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆฝากระโปรงเลยนะคะรอย น็อตเม็ดอาร์ตรอยตะเข็บนะคะสติกเกอร์จากโรงงานนะคะค่ะมีให้เห็น เลยนะคะ นะในส่วนของตัวน็อตก็เช่นเดียวกันยังไม่มีการขยับเลยนะคะ นะให้ชมกัน ชัดๆเลยนะคะ สำหรับห้องเครื่องนะคะ ค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างคะแพตตี้พาชมรอบๆคันของเจ้า Toyota Revo 2.4 ตัว E นะคะ เป็นแคปนะคะมาพร้อมแครี่บอยคันนี้เป็น Pre-Runner นะคะโฉมปี 2016 นะคะค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ แล้วก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ปรึกษานะคะ สอบถามรายละเอียดได้กับแพตตี้ได้โดยตรงนะคะ ที่เบอร์ 0971126820 0971126820 นะคะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ ค่ะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะแพตตี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ ด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แพตตี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ